รีบเช็คด่วนเลยนะคะ ข่าวที่ว่าแจกเงิน ห้าพัน บาท สาม กลุ่มนะคะ ก็คือเราชนะบัตรคนจนเกษตรกรนั้นเป็นความจริงหรือไม่ เช็คด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาตามข่าวให้นะคะพี่ป้านาอาคนไหนที่สอบถามบุ๋มเข้ามานะคะทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะว่าวันนี้จะมีเงินเข้าจริงไหมเนาะคนก็ถือบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดนะคะแล้วก็บางคนก็เอาสมุดบัญชีไปอัพไปรอกันที่ธนาคารนะคะบุ๋มก็ตามข่าวให้แล้วนะคะว่าข่าวนี้นะคะไม่เป็นความจริงนะคะไม่มีมูลความจริงใดๆเลยนะคะในวันที่แปดมกราคมหกห้านะไม่มีเงินเข้ากลุ่มไหนทั้งนั้นนะคะและอัปเดตให้ล่าสุดนะคะในการที่ในมาตรการโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐนะคะได้ออกมาตรการช่วยเหลือกับประชาชนนะคะก็ในปีหกห้านั้นนะคะก็จะมีหลักๆเลยนะคะคือหนึ่งเลยนะคะคือการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะตอนนี้ก็ชะลอออกไปแล้วนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็กำลังหารือเกี่ยวกับการเพิ่ม วงเงินลงในบัตรคนจนนะคะคือเพิ่มกำลังซื้อเหมือนเดิมหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องรอกันดูกันต่อไปนะคะ สองนะคะก็คือในส่วนของคนละครึ่งเฟสที่สี่นั่นเองนะคะซึ่งจะเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้นะคะเป็นระยะเวลาสองเดือนจนถึงสามสิบเมษายนหกห้า สามนะคะก็คือโครงการช็อปดีมีคืนนะคะซึ่งสามารถช็อปทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะที่ร้านค้าที่เขาจดแวตเท่านั้นนะคะแล้วก็นำใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะมายื่นลดหย่อนภาษีนะคะซึ่งจะได้รับสูงสุดนะคะ สามหมื่น บาทเป็นเงินคืนภาษีให้ และกลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะในส่วนของกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ประกอบอาชีพกลางคืนในสถานบันเทิงเท่านั้นเองนะคะซึ่งจะจ่ายเป็นเงินสดให้นะคะหนึ่งเดือนคือ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คือนอกเหนือจากนี้คือไม่มีแล้วนะคะใครที่ ดูข่าวนะคะก็บุ๋มอยากให้ดูข่าวในช่องที่เขามีตัวตนจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเออาแจกเงินเออาแจกเงินนะคะทุกคนลองคิดดูว่าทางรัฐบาลนั้นจะเอาเงินจากไหนมาแจกให้เราเยอะแยะขนาดนั้นนะคะโอเคนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ป้านาอาคนไหนอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างวิดีโอให้ด้วยนะคะจะได้เป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปนะคะและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝาก กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะจะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ไม่พลาดทุกข่าวสารการแจกเงินแล้วก็สวัสดิการต่างๆของทางภาครัฐนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ